การดิจิทัลโวล์ตไม่ใช่เป็นแค่ความสั่งแต่กำลังเป็นความจริงครับผมก็มั่นใจนะครับว่าเสียง,งของผมเนี่ยอย่างเช่นพรรคลูกตาบังของผมเนี่ยนะครับมี320เสียงผมก็เสียงของผมมัน,นงงเพราะเราเองเราก็ทำแผนพิธีเราต้องเชื่อครับเอ่อมันก็มีขั้นตอนตามกฎหมายครับที่คนวินิจฉัยสุดท้ายนี่ก็จะต้องมีความเห็นออกมาเราเองก็มีหน้าที่ในมุมของรัฐบาลที่จะนำเสนอในเรื่องของขั้นตอนต่างๆให้เป็นไปตามกรอบ นะครับแล้วก็บอกถึงเหตุผลและความจำเป็นในมุมมองของเราแค่หนึ่งสัปดาห์หลังการเคาะเกณฑ์โครงการดิจิทัลโวล e t ก็มีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงคัดค้านนะครับคนที่ค้านส่วนใหญ่เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องของการกู้มาแจกนี่แหละครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนหาเสียง บอกไว้ว่าไม่กู้ใช้งบประมาณรายจ่ายประจําปีสามารถที่จะจัดสรรได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วงของการถแถลงนโยบายคุณจุลพันธ์เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วนะครับก็บอกชัดเจนว่าไม่กู้และคํานึงถึงวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดทูบีแฟร์รัฐบาลบอกว่าวิธีการนี้ก็เป็นวิธีที่คํานึงถึงวินัยการเงินการคลังนะและการกู้มันก็เป็นแค่การใช้พลิกแพลงไปตามสถานการณ์เพื่อให้เกิดความเหมาะสมที่สุดเท่านั้น แต่คนที่วิจาร์เขาก็วิจาร์แล้วเงยเพราะว่าทีแรกคุณบอกว่าคุณไม่กู้มาดูที่เสียงวิจาร์เลยครับว่ารัฐบาลจะฝ่าเสียงต้านเสียงวิจารณ์การกู้มาแจกได้จริงหรือไม่วันนี้มีเสียงสะท้อนอันนี้เราโฟกัสเฉพาะในกลุ่มของคนในแวดวงการเมืองนะครับ,ค,รบคนแรกเลยคุณสิริกัญญาตันสกุลคุณไหมแกนนาของพรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆคนนี้เป็นคนที่ติดตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาตั้งแต่แรกมีข้อสังเกตหลายประเด็นด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการกู้มาแจกนี่แหละในมุมของคุณสุริกยามองว่าเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยมันถูกเบี่ยงเบนในรายละเอียดไปมากครับแค่ประเด็นเรื่องของการใช้เงินในโครงการเดิมทีบอกจะใช้งบประมาณแผ่นดินเจียดเจี๊ยบมาก็พอใช้สุดท้ายมากู้เพื่อทุ่งไปยังกลุ่มเป้าหมายเดิมทีบอกแจกคนอายุ16ปีขึ้นไปแต่ตอนนี้มีหลักมีเกณฑ์คัดกรองคนคอันนี้คือมุมของหมายสุริกญ,ญา อีกคนหนึ่งคือคุณธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจคุณธนาทรเนี่ยคอการเมืองหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงหลังๆเริ่มที่จะสงวนท่าทีมไม่ค่อยแสดงความเห็นทางการเมืองมากขึ้นแต่เรื่องเงินดิจิทัลนี่มาครับ,ค,รบคุณธนาทรมองว่ามันไม่จําเป็นที่จะต้องกู้เงินนะครับเพราะว่างบประจําปีก็เพียงพออยู่แล้วส่วนตัวผมเห็นว่าประเทศไทยวันนี้นะครับไม่ได้มีวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีนะครับแต่ก็ยังเติบโตอยู่แต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าจําเป็นที่จะต้อง กู้เป็นจํานวนถึง5้าแสนล้านอันนี้นะครับก็ผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยกับการกู้ครั้งนี้อย่าอย่าบิดประเด็นอย่าเบี่ยงประเด็นไปไกลไปกว่าน,นี้นะคะคําถามที่ดิฉันถามเนี่ยมันสั้นง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะว่าในเมื่อการออกพอรบรเงินกู้5แสนล้านในครั้งนี้มันมีท่าจะจะผิดกฎหมายของมาตรา53ของพอรบรวินัยการเงินการคลงัง ทางเพื่อไทยทางรัฐบาลทําไมถึงคิดจะเดินหน้าทําต่ออีกคนหนึ่งครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค,คุณหญิงบอกว่าการกู้มาแจกนั้นมันขัดกับที่นายกพูดมาตลอดก็คือนายกบอกว่าจะไม่กู้ตั้งแต่ตอนหาเสียงตอนมาเป็นนายกก่อนที่จะเคาะโครงการนี้แล้วคุณหญิงก็บอกว่าถ้าจะกู้มาแจกแบบนี้ไม่ต้องเป็นนายกก็ได้คใครก็ทําได้ มันมีกระแสะวิพากษ์วิจารทั้งในแง่ความเหมาะสมเรื่องของว่าเอ้นี่มันเหมือนกับที่เคยหาเสียงไว้หรือเปล่าและเรื่องของความสอดคล้องทางกฎหมายนะครับคุณผู้ชมคุณจุรินลักษณะวิสิทธิ์คือหนึ่งในคนที่ออกมาพูดถึงแง่มุมทางกฎหมายค,คุณจุรินบอกว่าถ้าหรือจะรู้ว่าเสนอเป็นพระราชะกําหนดอาจจะมีปัญหาได้ก็เลยออกเป็นพระราชะบัญญัติถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายไม่ใช่เฉพาะคุณจุรินหรอกที่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้ารเร่งด่วนจริง แน่จริงก็ออกเป็นพรกสิหรือรู้ว่ามีปัญหาก็เลยเลี่ยงเป็นพรบรซึ่งในมุมของคุณจุรินก็มองว่าไม่ได้เร่งด่วนจริงแต่อาจจะเป็นการกู้เงินมาแจากเพื่อสนองนโยบายของพักเพื่อไทยที่หาเสียงไว้หรือไม่มันมีหลายบทที่สอเขาว่ามันอาจจะขัดกับกฎหมายนั้นหนึ่งในคนที่ออกมาตั้งข้อสังเกตก็คือคุณคำนูนสิทธิสมานะครับ,รบที่ตั้งข้อสังเกตว่าการใช้ พรบรกู้เงิน5 0 0แสนล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็นั้นสอขัดพรบรวินัยการเงินการคลังหรือไม่มันมีสี่เงื่อนไขนะครับที่กําหนดไว้ในมาตรา53สี่เงื่อนไขที่ว่าก็คือมันต้องเป็นเรื่องที่เร่งด่วน คุณคำนูลเขาตั้งคาถามว่าเรื่องนี้เร่งด่วนหรือเปล่าการแก้วิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้มันเร่งด่วนจริงไหมครับถ้าเร่งด่วนทําไมไม่ออกเป็นพระราชกาหนดเพราะมันเร็วกว่ามันต้องเป็นเงินที่มันจําเป็นต้องมีความต่อเนื่องในการจ่ายแต่สวคํานูณบอกว่านโยบายนี้จ่ายโครมเดียวแล้วจบ3มคือมันต้องเป็นเรื่องที่เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศวิกฤตวันนี้คืออะไรทางฝั่งพักเพื่อไทยฝั่งรัฐบาลเขาพยายามชี้แจงว่าเศรษฐกิจนี่แหละครับคือวิกฤต อย่างเช่นเขาอาจจะหยิบยกตัวเลข GDP ไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหยิบยกไปมองว่าถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้อีกปี2ปีนี่แย่แน่ๆอาจจะแข่งไม่ได้สวคำนูลบอกว่าข้อที่สาเนี่ยเป็นข้อที่ต้องเคารพความคิดเห็นกันมากๆเลยเพราะว่ารัฐบาลมองอย่างหนึ่งนะักเศรษฐศาสตร์ก็มองอีกอย่างหนึ่งต่างคนต่างมุมมองมันถกเถียงกันได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องมาไม่ผ่านเอาข้อที่4ี่นี่แหละ<อ>คือข้อที่4ี่เขากำหนดว่าคุณจะออกกฎหมายกู้เงินได้ ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายประจําปีไม่ทันนะครับหมายความว่าอะไรคือมันสุดวิสัยทํางบไม่ทันแล้วสวาคานูนถามว่าไม่ทันจริงหรือเปล่าครับงบยังไม่เข้าสภาเลยครับแล้วปัญหาแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งทําให้หลายคนยิ่งมองว่าความพยายามในการผลักดันร่างกฎหมายกู้เงิน5้าแสนล้านบาทมันอาจจะไปไม่ถึงฝั่งนะครับในเมื่อร่างข้อยัดงบประมาณรายจ่ายประจําปี67เนี่ยยังคาอยู่ในขณะนี้เนี่ยแล้วจะออ,อกเริ่มหยัดกู้เงิน5้าแสนล้านออกมา ในช่วงระยะเวลาคราวเดียวกันเนี่ยนะครับซึ่งออกร้างข้อหยัดเนี่ยมันก็ไม่ได้เสร็จทันทีนะจะช้า,ชาของวุฒิบมาณอีกสภาพูทแทนราษฎรสามวาระวุฒิสภาสามวาระในขณะที่ร่างพรบงบประมรณเนี่ยนะครับสภาพูทแทนราษฎรสามวาระแต่วุฒิสภาเนี่ยสิบห้าวันวาระเดียวโดยตักกะตรงนี้โดยข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่น่าจะเข้าเลื่อนไขาตามมาตรา53 ระบอนพิจาราเกิดการขัดงจากข้อสังเกตที่ว่าจะมีด่านสําคัญ3ด่านนับจากนี้นะครับโดยเฉพาะขั้นตอนทางกฎหมายก่อนที่จะออกมาเป็นพรบกู้เงิน50,000นล้านบาทด่านที่1ก็คือคณะกรรมการกฤษฎีกาด่านที่สสภาผู้แทนราษฎรและด่านสุดท้ายนั่นก็คือสารรัฐธรรมนูญลองไปกันทีละด่านนะครับคุณประชัยคณะกรรมการกฤษฎีกาวันนี้จะเป็นด่านแรกครับท่านผู้ชมที่จะให้ความคิดความเห็นฟังของนายกน้อย คุณหมอพรมมินเลศสุริเดชก็มองว่าคณะกรรมการกฤษฎีกานั้นเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลแต่คนที่ตัดสินใจว่าจะเดินหน้าร่างพรบกู้เงินหรือไม่คือรัฐบาลดังนั้น,น,นคณะกรรมการกฤษฎีกาคือการให้ความเห็นในมุมของรัฐบาลคนตัดสินใจสุดท้ายคือฉันเองอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีความเห็นยังไงนะ,ะไม่ใช่ผู้อนุมัติใช่ไหมครับรัฐบาลบอกว่าทำเดินหน้า ผลักดันเอาร่างกฎหมายนี้เข้าสู่ที่ประชุมของสภาครับมันก็ต้องแบ่งเป็นสภาผู้แทนก่อนรัฐบาลมั่นใจมากว่าด้วยเสียงสสที่มากกว่าแบบท่วมท้นเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาเสียงข้างมากของเพื่อไทยและพักร่วมรัฐบาลน่าจะผ่านในสภาได้ครับคือมันมันมากจริงๆ่ะมันไม่แทบไม่ต้องลุ้นเหมือนรัฐบาล4ปีที่แล้วนะครับที่ช่วงแรกเนี่ยยังปริ่มน้ําอยู่โอเคถ้าผ่านไปได้แล้วก็ต้องไปสู่วุฒิสภาครับสมมุติวุฒิสภาผ่านอีกถามว่าแล้วความเคลื่อนไหวนอกสภาล่ะ ณน,นาทีนี้นะครับมีคนไปยื่นร้องเรียนแล้วผมว่าสี่คำร้องอาจากนักร้องสองคนทัวคอนเสิร์ตกันทั้งอาทิตย์นะฮะยื่นดักไว้คุณสนธิยาสวัสดีครับไปกกตคุณศรีสุวรรณจันยาไปหมดเลยครับผู้ตรวจการแผ่นดินกกตปปชนะครับสีค่คำร้องแล้วนะครับดักไว้ทุกช่องทางดักไว้ตั้งไว้เพราะวันหนึ่งถ้าสมมติว่ามันออกมาเป็นพรบแล้วผ่านสภาแล้วจริงๆก็สามารถจะยื่นในด่านสุดท้ายซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีคนยื่นอยู่แล้วล่ะ เพื่อวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับถ้าไปถึงด่านที่3เนี่ยก็จะมีคําถามมาอีกเพราะเพื่อไทยเองอก็เคยมีประสบการณ์ในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ถ้าท่านผู้ชมจําได้ตอนนั้นมีการเสนอเป็นพรบรเงินกู้2ล้านล้านบาทนะครับยุคข,ของคุณยิ่งลักษณ์ยุคข,ของคุณชัดชาติตอนนั้นยื่นไปสารรัฐธรรมนูญตีตกพอไปถามหมอมิงหมอมิงบอกถ้าไปถึงด่านที่3จริงๆและสารรัฐธรรมนูญไม่ให้ไปต่อก็ถือว่าไม่เป็นไร เราทําเต็มที่แล้วเขาเชื่อว่าด่านหนึ่งผ่านแน่แด่านสองผ่านไปได้แน่แและด่านที่สามถ้าไม่ผ่านก็จะต้องสู้กับกระแสสังคมก็คือคนที่สนับสนุนเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลครับคุณหมอพรมมินเนี่ยให้สัมภาษณ์กับไทย PBS เหมือนกันครับถึงความตั้งใจที่จะผลักดันโครงการนี้ครับเราได้รับเลือกตั้งมาสิ่งที่สําคัญคือสภาเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของสภาที่ดูในสถานการณ์ขณะนี้ว่ากฎหมายอันนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ กฎหมายใหญ่คือรัฐธรรมนูญเราไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญการผูกพันเกี่ยวกับกฎหมายอื่นต่างๆสภาเป็นคน,คนที่จะวินิจฉัยมันมีอีกหนึ่งคำถามสำคัญครับที่รัฐบาลจะต้องชี้แจงวันนี้มันกลายเป็นข้อคอรหาละคือการกู้มาแจกซึ่งหลีกเลี่ยงคำว่ากู้มาแจกเนี่ยคงเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะในข้อที่จริงก็คือกู้แล้วเอามาดำเนินโครงการนี้ซึ่งฝั่งของรัฐบาลอย่างหมอมิงเองเขาบอก ไม่อยากใช้คําว่ากู้มาแจกแต่อยากจะให้ใช้คําว่ากู้มาเพื่อใช้กระตุ้นเศรษฐกิจนี่เป็นเดิมพันสูงจริงๆของพรรคเพื่อไทยนะครับนี่เป็นนโยบายเรือธงมากๆของเขาที่หาเสียงเปิดตัวยิ่งใหญ่เลยนะครับคุณเศรษฐาไปยืนบนเวทีเปิดตัวเลข1 0 0 0 0มืนอยู่ข้างหลังเวทีเนนับจนถึงนาทีนี้นะครับยังมีกระแสวิพา์วิจารณ์ไม่หมดนี่แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นถ้าปลายทางมันสดใสเหมือนที่รัฐบาลคาดหวังไว้มันก็คงจะต่อยอดไปถึงความสําเร็จในการเลือกตั้งครั้งถัดไปได้ไม่ยาก แต่ถ้าปลายทางมันไม่ใช่ม,มันไม่ใช่สายรุ้งแบบที่เขาอยากเห็นคบผมถึงบอกว่านี่เป็นเดิมพัน์ที่สูงมากของพรรเพื่อไทยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอุตชัยครับ